สวัสดีค่ะพ่อชอบแพรรี่แสงทองนะคะ แสงทองแชนแนลอยู่กับที่รัก กินอะไรนะ
กินน้ำปั่น
ทำไมหน้าเป็นแบบนี้
ไม่บวงมากเลยอ่ะ
แฟนตีบ่
บอมแม่ไม่ทำดังมามักเป็นเศรษฐกิจน้องเอ้ยอย่าเห็ดจักเถื่อเด้อ
พูดดี
ว่าอย่าทำจักเห็ดจักเถื่อเด้อพี่น้อง มันบวมกินหยังก็บ่ได้
ๆ ไปทำอะไรมานะ
ไปทำจมูก
พูดดีๆ
ทำจมูกพอพอ
วันนี้เราจะไปซื้อเค้กให้น้องตัวเล็กนะคะเป็นแบบเป็นเสื้อผ้าเป็นว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของนางก็
เออเมื่อไหร่ทำ
วันนี้ก็มาซื้อของแล้วก็มาถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปทำบุญนะจ๊ะกับแม่ยุ้ยนะคะ บอกคือจังต่อแล้วบอกเนาะ <laughs> จ้านั่นแหละเราก็มาสี่คนนะคะ ใส่แมสอยู่แต่ว่าอยู่ทั้งรถก็เลยบ่อยู่ทั้งรถบ่ใส่แมสว่าบ่ใส่ดอกก็ข้างไว้ข้างอยู่แหล้วว่า
มันคือจ่อนอก
ดูดน้ำดูดหยังเนาะก็เลยปลดแมสลง
วันเกิดแพรรี่ฉันจะซื้อข้าวสารนะมัน
เลือด
มันมักยำข้าวสาร
ต้องสี
มันตาหัก
หนึ่งตันเน้นๆบ่
ต้องต้องสีขอบนี้
อุ้ยร้านทองเปิดอยู่ด้วยนี่
วันอาทิตย์เด้อมื้อนี้มีร้านเดียวนี่ล่ะเปิด
ร้านเดียวในโลก
บางที่ร้านนั้นก็ปิดร้านนั้นก็ปิด
บ่มีเงินซื้อดอกบ่รวยคือนี่ลุย
ค่ะ สาธุ
นุชนี่ลุยก็มีรถกิ่งขี่อ้อนี่ลุยก็มีรถใหญ่ขี่อันนุชซี่ก็ไปเอารถมามื้อนี้แพรรี่นั่นต
ไม่รู้มีแตาดนละค่ะ
ี
นี่ด้วยขายหัวซื้อ
ไปวันสุด
อิหยังก็แม่ยายศรีละว่าอั่นเล่นตลกอะนะที่อันรถบ่มีสิขี่อะนะคือบ่ขายงัวมึงสิมาขายกูหยังกูบ่ได้ขี่นำมึงนะ <laughs> งัวมันก็สิว่านะ
ก็ขายหัว
นั่นล่ะเก็บหอมรอมริบไป แต่ว่ามี FC ก็เหมือนก็มีแม่ย่าเพิ่นก็คอยสนับสนุนให้มาลัยน้ำใจ แล้วก็พี่มนต์แล้วก็พี่พี่นุ่นนะคะก็มีเอ่อหลายๆท่านที่คอยสนับสนุนให้ เป็นมาลัยออนไลน์แบบจับจ่ายใช้สอยเวลาช่วงวิกฤตจั่งซี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะได้เค้กแบบไหนโอ้เว้าแบบเรื่อยเปื่อยไปแล้วไปทั่วไปทีปแล้ว
ว่าอย่าง
แล้ว
ว่าถูก
เออ ตามมาตรการเนี่ย
ลงลงลง
มาใส่ให้หน่อย โอ้ยถือกล่องนะ นะ
ก็จะมาซื้อเค้กกันนะครับ
เอาเขามาใส่ถ้าจะได้กินยังไงใบเตยเอาเป็นนมสดดีกว่านะ เดี๋ยวพอข่าวบอก
ได้เดี๋ยวนี้วานิลลา
หอมเด้อ
วานิลลาบอก
อืม
อืม
ไม่เอาแบบนั้นดีจุ่มนี่มันแซ่บ
เออ
โอ๊ยจะเลือกเค้ก
โอ้ยฉันอยากกินข้าวปลาแรกเลย
เฮ้ยอยากกินอันนั้นอะ
อะไร
ฝอยทอง
โอ้ยบลูเบอร์รี่ต้องบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
เออกินฝอยทองเลยนะ
แล้วมาบอกพ่อหน่อย
เออบักข้าวเลยเลย
อันนี้แหละ
เออถึงมาก
เอานมสดด้วยวัน
อะ
เอานมสดมา น่ารักดี
มึงสดเหรอ
อืมสีชมพูด้วยเอานมสดวานิลาครับ เกลียดครับ
เอาไปเลยป่ะเรื่องอะไร
ไม่เอาตัวนั้นไหม
บนบอเลิศนี่ตัวนี้จังแซ่บบักข้าวนี่มันเลิศ
อืม
เดี๋ยวไปบ้ากินนะ
พี่น้องอยากกินเค้กไหม
อ่าพี่ด้วยนะ
โอแมน
HBD
อะถือกล่อง
โอ้ยเบี้ยวเกี่ยวอย่างตัวนอกตัวเล็กเลยนะ
อือฮึเอาตะเขียนแค่นั้นแน่ส
เขียนมา
HBD ตัวเล็กชาแนลโหลด
เพชรบุรีเที่ยวชาแนล
อ๋ออย่าบูลลี่เอื้อย
นั่นอีกสิบสองเอ้ยมันน้องน้องฉันเนาะต้นเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือนเนาะ I love you
เชื่อนี่เลยเด้อเด้อน่ารักเลยน้องขาเอาเทียนนี่ล่ะจุดได้จักอันจุดได้เอ้าจุดได้อันเดียวบ่ซ้ำมันต้องจุดปักหลายๆอันเลย
นี่เนี่ยก็เสร็จ
ในห้องก็มี
มันยาวโพดอุ๊ยฉันเอาทิ่มเหรอเมื่อคืนนี่
นี่แบบนี้ในห้อง
เออ
บอบอตะหาก
อ๋อต้องเอาใส่เทียนแบบนี้ล่ะมีหลายอยู่บ่
น่าจะกล่องหนึ่งมั้ง ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะแต่เสียงดังไม่ได้เพราะว่าห้องมันติดกันห้องไม่เก็บเสียง
ห้องไม่เข็บเฉียง
ห้องไม่เก็บเสียงเลยทำอะไรก็ได้ยินหมดเลย แค่คุยกันก็ได้ยิน
แค่ตดก็ได้ยิน
อ่าตัวเล็กอยู่ห้องหนึ่งนะพี่แต่แพรรี่กับเอมอยู่ห้องสามตาต้าอยู่ห้องสอง
อีพ่ออีพ่ออยู่ห้องใด
ต้องถามมาอยู่นะอีพออีพอเนี่ยจัง
จุดไฟ
อุ้ยแต่
เอ้า อายุส่ำเอ็มเลยตัวนี้
เอ็มก็ยี่สิบสองป่ะ
เออยี่สิบสอง
แต่หน้าไปอีกมากกว่ายี่สิบสองนะ
บ่แม่น
มา
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
อันนี้อันนี้ไม่ได้ซื้อ เอ็มเรื่องนี้คืออยากกินเองหรือนี่ เอาลุ่มลุ่มลุ่มอีเล็กของเอียงนี่มาค่ะไปได้นี่นะของเอียงอยู่หน้าห้องนี่มาค่ะไปดิมาค่ะหนูเอียงไปได้เนี่ย Happy birthday to you Happy birthday to
เออ
To you
you Happy birthday Happy birthday
Happy Happy birthday Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday to you
To you
เอ้าเอ้า Happy
เออมันอะ
Happy birthday to you
birthday to you
Happy
Happy birthday
Birthday Happy birthday Happy birthday
birthday Happy birthday
จู
to you
to you ค่ะ
เปาเดี๋ยวเอาเค้กขึ้นมาเด้อ
สามีกินไปได้จี
เออ
ขอบคุณค่ะ จากใครนี่
จากยินกับเอม
ขอบคุณนะคะ
โอเค
โอ้ยบัวสวยนะ
ตาคือสวยเนี่ยคือ
มา
คือตั้งอันแย่อันหนังอันนั้นนะสงครามกามเทพนะที่บ้าน อันอินชารีนะ
มากินได้วะเนี่ย
เนี่ยเป็นบ้า
อันนี้กินบ่ได้แต่ว่าแค่กินได้อยู่ ลูกอันนี้กินบ่ได้
เค้กบักพร้าวเขาเอ้ยเค้กเขาเห็นมาจากแป้งนมสดบ่นมสดก็สร้างให้กินไว้ให้เอาบัว
อันนี้นมสด กินไม่ได้เหรอ
อืมกินเลย
เป็นบ้า
กินเลย
กระช่าง
มึงจะกินผู้เดียวมึงอย่ามาบ่อยเมียกินน้ำ
มึงเอาขึ้นไปกูบ่กินนะ
อ๋อเขากับไปเซ็นอย่างนี้กินด้วย
กูบ่กินอะไรวิน
สาธุเด้อหนุนว่ากิน
กูเมาซะก่อน
พี่น้องก็จะว่าให้ฟังเมื่อน่ะวันเกิดไม่ยุ่ยเทิงเมา
ลอง เออ
มือหนึ่งขับรถมือหนึ่งถือเค้กเป็นขวบนิสัยก็เค้ก
ลมอยู่หน้าบ้าน
ดอนความหิวของนางเมามากแล้วน่าจะกินหิว
เพลงไปลงอยู่หน้าบ้าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ พี่บินกับเอมด้วยนะคะ
จ้า
เค้กน่ารักน่ารักเจ๊บอกเค้กแล้ว
คลิปนี้ก็ไว้สำหรับนี้ครับซื้อเค้กมาให้น้องตัวเล็กนะคะ วันคล้ายวันเกิด 22 ปีพอดีเลขสวยเลย 22 เอ้าสายเจิมรถ
ก็เดี๋ยวดีครั้งมึงเจ็บรถ
รถเป็นแสน เกือบล้านเสื้อกูกินซะนี่ตีโนด
มึงกินให้เหมือนจังก่อน
อุ้ยบ่ผ่านบ่ผ่านเสื้อเสื้อหน้าออกรถจักรยานแล้วก็ซื้อซ้ำนี่เด้อโนดเด้อขนาดกูฉลองมาใส่กูยังเบิดหลายก็ดีอีก
ว่าว่า เอาสกูตเตอร์ซะ
คลิปนี้ก็ไปสำเร็จซะก่อนนะครับพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย